หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมเยียนธุรกิจผลิตเซรามิกส่งออกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเคยออกรายการเพื่อนคู่คิดของเรามาแล้วนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาวันนี้ครับผู้แทนธุรกิจของเราได้ต่อยอดสินค้าและพัฒนางานให้มีความหลากหลาย ด้วยดีไซน์และนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งยังคงรักษาเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เพื่อขยายตลาดให้กว้างมากขึ้นอีกด้วยครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยเราพัฒนาแจกันนะคะโดยเน้นรูปทรง แล้วก็โทนสีขาวดำให้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ต่อมาเนี่ยพอธุรกิจสปาเริ่มเติบโต เราก็หันมาพัฒนาเซรามิกอโรมาค่ะ
คุณอัชรามองว่าปัจจุบันสินค้าประเภทเซรามิกมีคู่แข่งมากขึ้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ล่าสุดพัฒนามาสู่งานเซรามิกเตาน้ำมันหอม ที่ใช้ความร้อนของหลอดไฟแทนการใช้ความร้อนจากเทียน โดยตัวเซรามิกมีความโปร่งแสง ซึ่งช่วยสร้างบรรยากาศและยังช่วยประดับตกแต่งบ้านได้อีกด้วยครับ คุณอัชราใช้นวัตกรรมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างไรบ้างครับ
ค่ะเดิมเนี่ยเตาน้ำมันหอมเวลาที่เราใช้นะคะเราก็จะหยดน้ำมันหอมลงไปในหลุมเตาที่มีน้ำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ใช้เทียนเนี่ยในการให้ความร้อนทีนี้เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีการใช้ความร้อนจากหลอดไฟเนี่ยมาแทนเทียน ก็จะได้เป็นทั้งเตาน้ำมันหอมแล้วก็โคมไฟตกแต่งบ้านด้วยทีนี้ต่อมาในกระบวนการผลิตเนี่ยเราจะทำให้เนื้อของเซรามิกมีความโปร่งแสงมากขึ้นเพื่อที่จะทำลวดลายให้เป็นสามมิติแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่ากับตัวสินค้าด้วยค่ะ
และสำหรับความต้องการสินค้าประเภทเซรามิกในต่างประเทศปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ทางประเทศในยุโรปเนี่ยจะเน้นรูปทรงที่เรียบง่ายสีสันหรืออะไรให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด ส่วนในประเทศทาง ยู เอ อี เนี่ยจะเน้นรูปร่างที่มีความอลังการสีสันให้มีความเงาแวววาวหรือประเทศในเอเชียทางญี่ปุ่นก็จะชอบสิ่งของที่มันเป็นเล็กๆแล้วก็มีลวดลายที่เก๋ไก๋ค่ะ
ถึงแม้ว่าสินค้าประเภทเซรามิกจะมีคู่แข่งในตลาดค่อนข้างมาก แต่สิ่งที่ทำให้แบรนด์นี้คงอยู่ได้และยากต่อการลอกเลียนแบบก็คือ การไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาและรักษาคุณภาพและมาตรฐานที่ดีของสินค้าครับ
การรู้จักตลาดแล้วก็รู้จักตัวเองทำในสิ่งที่เรารักและถนัดจะทำให้เราฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ
ธุรกิจแม้จะเริ่มต้นจากความคิดเล็กๆ แต่เมื่อบวกเข้ากับความรู้ความชำนาญและการสร้างสรรค์ไอเดีย ก็สามารถพัฒนาสู่ความสำเร็จได้ครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป และถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ ก็คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด